ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับมาของดีนะครับเดินทางมาถึงผมแล้วครับนะอ่ะทุกท่านนะครับท่านไหนอยากจะดูของดีนะครับเตรียมพร้อม นี่คือเหรียญชนะจนนะครับหลวงปู่สมานสุธัมโมที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับรุ่นนี้จัดสร้างโดยอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับที่ผมได้มาวันนี้เป็นรายการลุ้นชุดเพิ่มบุญในหนึ่งลังเขาจะมีสองพิมพ์นะก็คือเป็นนี่นะ พิมพ์เหรียญไข่นะครับ ขอบไข่ปลานะครับแล้วก็พิมพ์ เหรียญไข่อ่าเหรียญไข่ขอบเขาเรียกอะไรนะเหรียญไข่หน้ายิ้มนะครับสองพิมพ์นะครับสร้างแค่ สองหมื่นเหรียญนะครับพิมพ์ละหนึ่งหมื่นเหรียญนะการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำในลังสองเหรียญเนื้อเงินลงยาอีกห้าเหรียญรวมเป็นเจ็ดเหรียญนะครับเนื้อเงินเจ็ดเหรียญนะครับลงยาห้าหน้ากากทองคำสองเป็นเจ็ด แล้วก็นวะโลหะ นะครับอีก ห้าเหรียญแล้วก็เนื้อเงินยวงการันตีในลังให้อีกหนึ่งเหรียญโอ้โห ถ้ารวมเนื้อเงินจริงแล้วเนี่ย แปดเหรียญนะครับรวมแปดเหรียญเนื้อเงินแล้วก็มีสมนาคุณพิเศษเซอร์ไพรส์นะ เนื้อทองคำขาวมาด้วยนะครับแล้วแต่ว่าใครลังไหนจะได้ไปนะครับก็มาลุ้นกันนะครับสร้างน้อยๆนะฮะทั้งสองพิมพ์นะพิมพ์ละหนึ่งร้อยลัง รวมทั้งสองพิมพ์ก็สองร้อยลังหรือเท่ากับ สองหมื่น เหรียญนะครับตอนนี้รายการลุ้นเหลือให้จองแค่สิบลุ้นสุดท้ายนะสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยจำไม่ได้ไม่แน่ใจประมาณสิบเอ็ดลุ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ชมสักสามลุ้นแล้วกันนะครับนะโอเคนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะขณะนี้เวลา นี่ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับพระเพิ่งเดินทางมาถึงผมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เคอรี่เพิ่งนำพระมาส่งอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำการแกะให้ท่านชมเลยนะครับอันนี้อะไรเอ่ย <laughs> นี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินครับนี่นี่นี่ นะเหรียญกรุแตกหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะครับ นี่ เอามาโชว์มาโชว์นะครับว่าจะเอาไปเลี่ยมกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ อ่านี่ขออนุญาตตัดลังเลยนะครับ ตัดซีลลังเลยนะครับทุกท่านรอชมนะครับ ของดีครับมาแล้วครับ นี่นะฮะอ่า มารอชมกันได้เลยครับนะครับอ่าเดี๋ยวเขามี ติดเทปกาวตรงนี้ด้วยนะครับกล่องสวยมากครับนะ กล่องนี้ก็เก็บไว้ได้เลย โอ้โห ดูกล่องลุ้นด้านในครับ ดูครับ มีการทำตำหนิเนื้อเงินไหมเอ่ยนะครับ รายการแถมยกลังมีหรือไม่นะครับ คิดว่าไม่มีแถมยกลังนะเพราะว่าเขาใส่เนื้อเงินมาเยอะแล้วนะเนื้อเงินถึงแปดเหรียญนะนวะห้าเหรียญนะครับ โอ้ยตายนะเนื้อเงินเยอะอะไรขนาดนี้อาจารย์ป๋องสุพรรณเซอร์ไพรส์เต็มที่เลยงานบุญใหญ่ครับ ถวายหลวงปู่หนึ่งล้านบาทครับแล้วก็ ถวายซื้อที่ดินให้กับวัด อ่าอะไรนะวัดกาหลงห้าแสนบาทโอ้โหสุดยอดอาจารย์ป๋องสุพรรณ ไม่มีการทำตำหนินะผมดูแล้วนะครับนี่นะครับชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการ คละเนื้อให้ทุกท่านชมเลยนะครับคละเนื้อเลยนะครับ อ่านี่นะฮะ หนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้เหลือให้จับจองแค่สิบเอ็ดลุ้นสุดท้ายนะครับท่านไหนไวก็ได้ไปนะท่านไหนช้าก็ เห็นแค่กล่องเปล่าอีกเช่นเคยนะดูกล่องแพคเกจจิ้งสวยมากดูค่ะดู นะสกรีนรูปหลวงปู่สมานมานะกล่องเอาไปบูชาได้เลยนะครับเพราะเขานำไปปลุกเสกทั้งกล่องนะครับกล่องเอาไปบูชาได้เลยนะเอาไปตั้งหน้ารถได้ยิ่งดีนะครับกล่องสวยมากนะพรีเมียมสุดๆครับผลงานอาจารย์ป๋องสุพรรณครับ PSGA การันตีครับสถาบันตรวจสอบวัตถุมงคลแห่งประเทศไทยการันตีผลงานนะครับ เอ ซี ไอ ครับการันตีผลงานอาจารย์ป๋องสุพรรณจัดสร้างครับงานบุญใหญ่ครับเหรียญชนะจนนะครับชื่อดีนามมงคลนามว่าชนะจนนะครับผู้ใดที่เช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็จะมีแต่ความร่ำรวยโชคดีทำมาหากินขึ้นนะครับค้าขายดีร่ำรวยแล้วก็ชนะความจนในที่สุดนะครับนี่คือเหรียญชนะจนนะครับหลวงปู่สมานสุธัมโมศิษย์เอกหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงครับด้านหลังยันรุ่นนี้นะครับเป็นยันตะก้อนะสืบสายตำราวิชาตามครูบาอาจารย์ซึ่งหลวงปู่สมานท่านเป็นลูกศิษย์ที่ได้รับการครอบครูจากหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงตามที่ทุกท่านทราบดีนะครับอ่านี่นะฮะ นี่นะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ไปแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา แกะให้ทุกท่านชมนะครับมีคุณพี่ นะ เขาแจ้งมานะลูกค้าผมนะ พี่หมวยนะขออนุญาตเอ่ยนามนะแจ้งมาบอก บอกให้ตูมตามเปิดให้ดูหน้าไลฟ์สดหน่อยนะครับสองเบอร์นี้เบอร์แปดเก้าและเก้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่แล้วเดี๋ยวแกะให้ท่านชมนะครับโอเคครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ อยากจะเลือกเบอร์ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะวันนี้จะส่งไม่ทันนะครับ ขอ เลื่อนนะเป็นจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับนะ นะวันนี้ส่งไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับ ท่านไหนที่นะอยากจะเลือกเบอร์นะครับตอนนี้รายการลุ้นเหลืออยู่หนึ่งลุ้นสุดท้ายครับ หนึ่งลุ้นสุดท้ายเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ท่านชมเลยแล้วกันนะครับหนึ่งลุ้นสุดท้ายนะ ก็ เดี๋ยวขอเลือกเบอร์ที่คนเขาไม่เลือกแล้วกันนะเอาเบอร์ อ่ะเอาเบอร์ใกล้ๆแล้วกันนี่ เบอร์หนึ่งร้อยก็ได้ครับเบอร์ที่คนเขาไม่เลือกเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตแกะลุ้นให้ท่านชมนะครับ นี่นะฮะเบอร์หนึ่งร้อยนะครับ กล่องสวยมากนะครับใครที่จะแกะผมแนะนำให้แกะด้านหลังเพราะว่า กล่องด้านหน้าเขาเนี่ยเห็นนะเขาสกรีนรูปหลวงปู่มานะครับ ค่อนข้างสวยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ เฮ้ย อ๋อบูโรเดียมนะบลูไทเทเนียมหน้ากาก สอง เค ลงยาขอบแดงขุ่นสร้างสองร้อยเหรียญครับหลังยันตะก้อสวยๆ โอ้โห พิมพ์เหรียญไข่ชนะจนครับ ค่ะดูฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวมาให้ชมครับ รายการนี้ โอ้โหดูฮะ พิมพ์เหรียญไข่ชนะจนครับดู อย่างสวยครับ บูโรเดียมครับ หน้ากากเป็น สอง เค ครับ ลงยาขอบแดง สวยมาก หลังยันตะก้อครับ เลขหนึ่งสี่แปดครับ สุดท้ายสวยๆครับ ท่านไหนอยากได้แจ้งมานะครับขออนุญาตส่องให้ชมครับ โอ้โห สวยๆครับดู ชนะจนฮะ นี่ครับเลขหนึ่งสี่แปดครับ ต่อโค้ดเป็นหน้าวัวนะครับ หลังยันตะก้อครับ สวยมากครับชนะจนครับหลวงปู่สมานเนื้อบูบูอะไรนะแป๊บนึงนะ จำไม่ได้อีกแล้ว บูไทเทเนียมนะ ไทเทเนียมเนี่ยวัยรุ่นน่าจะชอบนะไทเทไทเท อู้สวยมาก มีเหรียญเดียวครับสุดท้ายท่านไหนรับขอห้าร้อยบาทครับอ่านี่บลูไทเทเนียมครับเห็นนะสวยๆ นะครับ ขอห้าร้อยบาทท่านไหนรับปิดเข้ามานะรายการนี้นะครับสวยๆเห็นนะ โอ้วิบวับเลย นะครับ นี่นะครับ สวยไหม โอ้โหนี่นะฮะ ดูโดนแสงไฟแล้วแบบสะท้อนแสงไฟมาก ระยิบระยับนะครับอ่ะโอเคนะครับ ท่านไหนรับแจ้งเข้ามานะครับสำหรับรายการนี้เปิดเอาไว้ห้าร้อยบาทมีเหรียญสุดท้ายไม่รับไม่เป็นไรขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บทันทีนะครับอ่ะมาดูรายการที่นะคุณพี่นะลูกค้าผมนะแจ้งแจ้งไว้ว่าให้แกะเบอร์แปดเก้าและเบอร์เก้าหนึ่งนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับของพี่หมวยนะครับ เบอร์แปดเก้าแล้วก็เบอร์เก้าหนึ่งนะครับ อันนี้เบอร์เก้าหนึ่ง แล้วก็เบอร์แปดเก้าอันนี้นะครับแปดเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต แกะให้พี่เขาเลยนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะฮะ ลุ้นเลยนะครับ ตืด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 เฮ้ยอะไรครับ เฮ้ย เนื้อชนวนอาบทองประกบเนื้อชนวนอาบเงิน เฮ้ยเป็น อุ้ยเป็นเหรียญประกบครับอุ้ย อุ้ย สร้างแค่ร้อยเหรียญครับลูกค้า ขออนุญาตไม่ตัดถุงซีลของพี่เขาแล้วกัน โอ้โห เหรียญประกบครับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวฮะเลขสองสามครับ ดูฮะ อุ้ยอย่างสวยครับดู โหเดี๋ยวให้พี่เข้าไปชื่นชมนะครับนะโอ้โหสวยมากครับรายการนี้อ่ะขออนุญาตเก็บไว้เบอร์ถัดไปคือเบอร์เก้าหนึ่งนะฮะ แนะนำให้ตัดด้านหลังนะครับเดี๋ยวไปขูดด้านหน้าเพราะด้านหน้าเนี่ยเขาเป็น กล่องเห็นไหมไม่ใช่สติกเกอร์นะเนี่ยเห็นไหมคือสกรีนหน้ากล่องมาแล้วสวยมากเลยนะเอาไปตั้งหน้ารถได้เลยไว้บูชาได้เลยนะครับ อ่ะ เบอร์เก้าหนึ่งครับลุ้นครับหุยบูมาแล้ว รายการเมื่อกี้ป่ะ เนื้อบลูไทเทเนียมครับหน้ากากชุบทองลงยาโบครับ โอ้โหเป็นพิมพ์หน้ายิ้มสยามฮะ โอ้สวยมากเลย นี่นะฮะ เลขหนึ่งสองแปดครับ พิมพ์ยิ้มสยามครับเลขหนึ่งสองแปดนี่นะ ดูหน้าครับ โอ้หน้ากากชุบทองครับ สวยมากครับนะโอเคนะครับ ท่านไหนจะรับ อ่าหนึ่งเหรียญนะครับก็คือเหรียญที่ผมแกะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ว่างแค่เหรียญเดียวนะครับรายการรุ่นก็นะ เต็มหมดเรียบร้อยนะครับมีคนปิดหมดแล้วนะฮะ เหรียญที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้เป็นเหรียญนี้นะนี่นะครับ นะครับเนื้อบูไทเทเนียมหน้ากาก สอง เค ลงยาขอบแดงขุนสร้างสองร้อยเหรียญเหรียญนี้มีเหรียญเดียวสุดท้ายครับพิมพ์ขอบไข่ปลาเปิดเอาไว้ที่ห้าร้อยบาทครับนะมีเหรียญเดียวท่านไหนจะรับปิดเข้ามานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ